เจ้า วันนี้วันฝนตกอะเจ้า เราก็จะมาเยียะแกงวุ้นเส้นใส่ปลาแห้งเจ้า ส่วนผสมอะเจ้าง่ายง่ายเลยเจ้า บ่มีหยังนักเลยนะเจ้า แกงเมืองเมืองของเราเนี่ยเจ้า มีวุ้นเส้น มีปลาแห้ง พริก หอมแดง หอมขาว จะไคร้ กะปิ แล้วก็ฮากผักป้อมเจ้า โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมให้เจ้า เพื่อเพิ่มความหอมของมันเนาะเจ้า นี่เจ้าส่วนผสมของเรานะเจ้า มีเต้าอี้เนาะเจ้า ง่ายง่ายเลยเนาะเจ้า วันนี้ฝนก็ตกแหมแล้วเนาะเจ้า ช่วงนี้ฝนตกหนักอยู่เนาะเจ้า เราก็ตำพริกให้ละเอียดเนาะเจ้า ใส่เกลือลงไปให้น้อยเจ้า อั้นบ่ได้มันบ่ลำเนาะเจ้า ฝนตกจะอี้ก็กินร้อนร้อนเจ้า ลำเนาะเจ้า กินกับข้าวนึ่งแหมกำนี่ โอ้ ลำขนาดเลยเจ้า ตำไปเรื่อยเรื่อยเจ้า ตำให้ละเอียดแหมน้อยนะเจ้า ถ้าบ่ละเอียดแล้วมันจะเป็นกาบ มันจะบ่ค่อยลำเนาะเจ้า ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะเจ้า กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะเจ้า ได้ประมาณนี้แล้วเจ้า ก็พอแล้วเนาะเจ้า เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งน้ำเจ้า เปิดไฟแล้วก็ตั้งน้ำ บ่ต้องรอน้ำเดือดเนาะเจ้า เรานะ เราจะต้มปลาแห้งเจ้า ให้มันเปื่อยให้ก่อนเนาะเจ้า ระหว่างนี้เราก็ใส่พริกแกงลงไปในตัวเลยเจ้า แล้วก็จะใส่ปลาแห้งที่เราเอามานะเจ้า ปลาเป็นปลาสวายเจ้า ตากแห้งเจ้า ปลาสวายจิ้นมันจะแข็งหน่อยเนาะเจ้า ซื้อมาเนาะเจ้า เราก็จะต้มให้มันสุกให้มันเปื่อยเนาะเจ้า เอาไปเปื่อยให้หน่อยเจ้า ถ้าเป็นปลาดุกอีเนาะเจ้า ตากแห้งอีเราก็บ่ต้องต้มเมินก็ได้เจ้า เพราะมันเปื่อยอยู่แล้วเนาะเจ้า จิ้นมันบ่แข็งเจ้า โอ้ย ฉีกบ่ได้เนาะเจ้า เราก็ฉีกเป็นน้อยน้อยบ่ได้ก็เอาชิ้นใหญ่เลยก็ได้เนาะเจ้า หรือใครจะเอาเป็นตัวเลยก็ได้เจ้า ถ้าเปื่อยมาก็จะเปื่อยแหมหน่อยเจ้า อืม นี่เราฉีกบ่ได้มันแข็งแล้วเจ้า ใส่เป็นตัวเลยเจ้า จากนั้นก็รอให้ปลาแห้งสุกเนาะเจ้า แล้วก็เปื่อยแหมหน่อยเจ้า กินเปื่อยเปื่อยเจ้า ลำหน่อยเจ้า ฝนช่วงนี้ก็ตกตึงวันเจ้า เจ้าแลงเจ้าแลง เดี๋ยวอ่อยเดี๋ยวแดด ฟ้าก็บ่แห้งเนาะเจ้า นี่เราก็มาเยียะกินร้อนร้อนกินกันเนาะเจ้า กินกับข้าวหุงก็เปิงเนาะเจ้า อืม ปลาเริ่มน่าจะเปื่อยแล้วเจ้า ถ้าปลาเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ปรุงรสเจ้า เราบ่ต้องใส่หยังนักเนาะเจ้า เราพริกเราใส่เกลือไปแล้วเนาะเจ้า ปรุงรสเจ้าด้วยชูรสเจ้า เพิ่มความกลมกล่อมของน้ำเจ้า ใผจะใส่อย่างอื่นเพิ่มแหมก็ได้นะเจ้า รสดีหยังก็ได้นะเจ้า แต่ปลาของเราน่าจะเค็มพองแล้วนะเจ้า เราก็เลยว่าจะใส่น้อยเดียวก่อนเจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่งุ่นลงไปแล้วเจ้า ไผมักงุ่นนักก็ใส่นักน้อยก็ได้นะเจ้า ถ้าไผมักงุ่นน้อยก็บ่ต้องใส่นักก็ได้เจ้า ค่อยค่อยใส่ไปเจ้า บ่ต้องใส่กำหยวมนะเจ้า ใส่กำน้อยกำน้อยเจ้า มันจะได้บ่หวานกันหรือว่าสูนกันล้ำเนาะเจ้า นี่เราจะใส่งุ่นหม้อพอดีนะเจ้า จะเป็นงุ่นแจ้หรือว่างุ่นที่เขาแจ้มาแล้วสำเร็จหรือเอามาแจ้คนเดียวก็ได้เจ้า แล้วแต่เลยนะเจ้า แล้วก็รอสักกำนะเจ้า ให้งุ่นมันนี่ให้น้อยเจ้า สุกให้น้อย ระหว่างรองุ่นนี้ก็เราก็หมอยไฟลงให้น้อยเนาะเจ้า บ่ต้องใช้ไฟแรงเนาะเจ้า เดี๋ยวงุ่นมันจะเละล้ำจะเป็นเส้นเนาะเจ้า เราก็ซอยผักป้อมต้นหอมรอเลยเจ้า ล้างๆแล้วก็ซอยรอเลยเจ้า บางคนใส่ บ่ใส่ผักป้อมต้นหอมจะจะใส่เป็นผักจีก็ได้นะเจ้า ผักจีฝรั่ง ใบมะกรูดได้หมดเจ้า ตัวนี้เรามี เรามีแต่ต้นหอมผักชีเจ้า ก็เลยใส่จี้ดีกว่าเจ้า เพิ่มความหอมของมันลงไปเจ้า เสร็จแล้วเจ้า เตรียมถ้วยเตรียมจ้อนเลยเจ้า เราอยากกินหม้อพอดีเนาะเจ้า เราบ่ได้ยะนักเกินไปเนาะเจ้า กินหม้อคาบคาบปลายก็พอแล้วเนาะเจ้า หอมหอมเลยเจ้า ไผมักเผ็ดก็ใส่พริกนักให้หน่อยเนาะเจ้า ได้ประมาณสักถ้วยจับพอดีเลยเจ้า อ่า เสร็จแล้วเจ้า แกงงุ่นใส่ปลาแห้งเจ้า หน้าตาบ้านบ้านเจ้า แต่รสชาติลำขนาดเลยนะเจ้า กินกับข้าวนึ่งเจ้า ลำลำนะเจ้า นี่เจ้าเราตั้งก็พองุ่นตะลุ่มนะเจ้า โอ้ หอมหอมเลยเจ้า งุ่นใสๆเลยเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเนาะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยเนาะเจ้า ขอบคุณเนาะเจ้า